ครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 5 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็น CATERPILLAR 305 CSR นะครับผมมานี่นะฮะตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งเข้ามานะครับสดๆร้อนๆเลยแล้วก็บอกได้เลยว่าสภาพของเขาเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะตัวนี้นะครับเนื้อตรงเนื้อตัวบอดี้ของเขาเนี่ยมาสภาพสวยสดมากๆนะเนี่ยนะฮะลูกค้าลองดูช่วงล่างเขานะครับเฟรมนี่ไม่มีผุนะครับสภาพดีมากนะตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับนะฮะสเปคนะฮะออปชั่นเขาเรียกว่าเป็นตัวออฟเซ็ทบูมนะครับผมเนี่ยนะฮะซึ่งบูมของเขาเนี่ยจะสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้านะฮะที่เป็นไซต์งานก่อสร้างหรือว่าเอาไปลุยงานสวนนะพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเจองานวางท่อนะฮะหมูมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถสไลด์บูมของเขานะฮะไปซ้ายขวาได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสวิงหรือว่าขยับตัวรถเลยนะครับเวลาที่แบบว่าเราทำงานขุดลอกท่อด้านข้างเนี่ยเราก็แค่สไลด์บูมของเรานะครับแล้วก็สามารถขุดได้เลยนะฮะซ้ายทางซ้ายทางขวาเลยนะครับก็จะได้ความสะดวกสบายนะฮะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับนี่นะฮะออปชั่นถือว่ามาดีมากๆนะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะมาพร้อมกับตัวใบผ่านดันเป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ออฟเซ็ทบูมนะฮะแล้วก็มาพร้อมใบผ่านดันนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีตัวตะขอนะครับยกน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับในกรณีที่แบบว่าหน้างานของเราเนี่ยมีการยกของนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะจะมีมาแบบจุกจิกจุกจิกจุกกระจิกมาให้หมดเลยนะฮะก็ดีนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเราใช้ประโยชน์ในหน้างานได้เนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับออปชันเนี่ยถือว่าดีมากๆนะฮะแล้วก็แท็กเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเปคแท็กยางนะนี่นะฮะแน่นอนเน้นใช้งานก่อสร้างเดินบนพื้นปูนพื้นถนนนะฮะเป็นแท็กยางเนี่ยก็จะดีมากๆเพราะว่าเขาจะไม่ทิ้งรอยของตัวใบแท็กไว้นั่นเองนะครับเดินบนพื้นปูนเนี่ยไม่เป็นรอยนะครับนี่นะฮะด้านข้างก็จะตีตา 305 CSR แบบนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเปิดดูในส่วนของแพ control กันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะเป็นโช้คแบบนี้เลยนะครับนิ่มเบามือมากๆนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพแพของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะเนี่ยครับ รอยรี mark เดิมๆนี่อยู่ครบหมดเลยนะครับพวกหัวนน็อตนี่แบบ กิฟนะตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ เนี่ยนะฮะแห้งดีหมดเลยนะฮะ เนี่ยสายไฮดรอลิกนี่เหมือนสายใหม่นะครับลูกค้าลองดูนะครับเป็นสายญี่ปุ่นแท้เราไม่ได้มาเปลี่ยนเองทีหลังนะครับเนี่ยฮะเป็นสายญี่ปุ่นแท้ Bridgestone แท้ๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยแห้งเดิมหมดนะครับถังไฮดรอลิกเนี่ยก็สวยนะ เนี่ยนะฮะโอ้ไฮดรอลิกใส่กิ๊กนะครับลองดูนะฮะ หลอกกันไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแผงหม้อนมหม้อน้ำกรองอากาศนี่สวยหมดนะครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ control ของเขานะเดี๋ยวเรามาเปิดดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอสลับข้างนิดนึงนะฮะนี่นะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะตามสไตล์รถขุด 5 ตันนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi S4Q นะครับตามที่ติดไว้ตรงนี้เลยนะครับเป็น S4Q นะนี่นะฮะ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะแล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยโอ้โหกริบมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำงานได้แบบแน่นดีมากๆนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยแล้วก็ด้านข้างตะกี้ที่ผมซูมให้ดูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะก็สภาพสวยแห้งดีมากๆเช่นกันนะครับไม่มีจุดรั่วซึมไหลออกมาให้เห็นเลยนะครับสภาพสวยมากนะทั้งภายนอกภายในเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะด้านหลังก็จะตีตา CAT บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ305 CSR นะ นี่โอเคเดี๋ยวขึ้นมาลอง test ระบบคร่าวๆกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับบอกก็จะตีตา CAT แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ชิป นี่นะฮะผ่านดันก็อยู่ด้านนี้นะครับ อึ๊บ นี่ฮะโอ้ ปั๊มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองตัวแขนกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับนิ่มๆเลยนะครับเครื่องไม่โหลดปั๊มไม่วูบเลยนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็พวกระบบต่างๆเนี่ยก็แน่นอนใช้งานได้ครบหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะสวิงซ้ายขวานะครับกวักเข้ากวักออกนะครับ นี่นะใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็เจ้าตัว offset boom เนี่ยการทำงานของเขาอยู่ด้านล่างนะลูกค้าตัวนี้นะครับนี่ ครับก็จะสามารถสไลด์ซ้ายขวาทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะก็จะได้ความสะดวกสบายนะคล่องแคล่วนะเพื่อแล้วแบบว่าเอาไปนะฮะทำงานเกี่ยวกับการวางท่อหรือว่าลอกตามซอกตามซอยในสวนเนี่ยตัวนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าคล่องตัวดีมากๆนะฮะใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยเราก็ไม่ต้องสวิงเลยนะครับสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ขุดเอาได้เลยนะแล้วก็แนวที่เราขุดเนี่ยก็จะตรงเหมือนกับว่าเราขุดตรงๆปกติแบบนี้ด้วยนะครับก็จะดีมากๆนะไม่ต้องคอยไปปรับอะไรเยอะนะครับนี่นะฮะยืนอยู่กับที่ทำงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเดินก็แน่นอนนะฮะแรงเลิงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะสู้แรงดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะ นิ่มมากนะครับโอ้โหนี่นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับปกติหมดตัวเดินเนี่ยสู้แรงดีปกติหมดนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับคร่าวๆนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในสภาพรอบคันนะครับของเจ้าตัว Caterpillar 305 CSR คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุดเล็กตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันกว้างๆของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูเพื่อใช้ในการพิจารณากันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสดมากๆนะทั้งภายนอกภายในเลยนะครับแล้วก็พวกเครื่อง ปั๊มนะฮะแล้วก็พวกระบบการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบแรงดี พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัว CATERPILLAR 305 CSR คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ